อ้าวพอจะ refer ปุ๊บมีอะไรฮะมีระบบ information ของ refer ซึ่ง
Section ที่ให้ทราบทิศทางว่าสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินั้น
ไม่ว่าเราจะพัฒนา common factor สองอัน อารมณ์แบบ seamless หรือระบบข้อมูลดีๆ เพื่อให้เป็น back ในการพัฒนาก็ตามนะฮะ มันเกิดไม่ได้เลยฮะ ถ้ามันขาดความร่วมมือของ
อดีตรองเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะครับขอพบกับอาจารย์นายแพทย์ประจักษ์ฤทธิ์สุขภาพแห่งชาติหรือสชนะครับ วันนี้ท่านก็จะมา บรรยายในเชิงวิชาการ ในเรื่อง
คล้ายกันเวลาเราคือมันอดไม่ได้เวลาที่ทำงานทำไปเรื่อยๆทำไปแล้วมันเริ่มลง ลงลึกเรื่องของงาน เรื่องของวิชาชีพเรื่องของว่าเอ๊ะอันนี้มาทำ อ่าวิตามวิชาการเป็นยังไงนะอะไรเรื่องของเรื่องที่จะเวลาฉุกเฉินเนี่ยเวลาจะคิดก็ไม่มีเรียกว่าไปที่ไหนสักที่หนึ่งก็ดีถมไปแล้ว ขอให้มีใครสักคนมารับก็ดีถมไปแล้วตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้ามันจะดีกว่านั้นอีกก็คือไอ้ใครที่มารับเนี่ย ใครก็ที่ไปก็คือมีแล้วก็เกี่ยวเรื่องอะไรบ้างมี เรื่องเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ๆนะครับที่ท่านเคยที่ผมถามว่าเคยได้ยินสุดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติไหมจัดปีละหนนะครับ
ค่ะ ที่สพฉค่ะจัดประชุมร่วมกับสถานพยาบาลนะคะเอ่อท่านเลขาคาดหวังอะไรเกี่ยวกับการประชุมนี้บ้าง
การมีส่วนร่วมฮะ เรามีวิสัยทัศน์บรรทัดสุดท้ายของวิสัยทัศน์เราคือ ถ้าจะพัฒนาถ้าจะปรับคุณภาพ ถ้าจะได้สร้างมาตรฐานของการรับมือกับ เจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ย การมีส่วนร่วมคือหัวใจฮะ โรงพยาบาลต่างๆที่มาทั้งหมดเนี่ยแทบจะเป็นผู้ที่ ผู้เป็นกลุ่มหลักที่รับคนไข้ emergency ทั้งประเทศ เป็นประจำ เพราะฉะนั้นถ้าทีมนี้กับเรากับ ใครต่อใครอีกหลายท่านนะเช่นสรพ สปสช นะฮะสชเนี่ย ได้มาเจอกันแล้วก็ แลกเปลี่ยนกันนะ แลกเปลี่ยนว่าฉันคิดเรื่อง emergency อย่างนี้เธอคิดยังไงต่างๆนะ จะได้ตั้งต้นนะคุยกันว่าถ้าทางสพฉซึ่งถือพรบพรบที่ย้ำว่าคุณภาพของการรับมือกับ emergency เนี่ยโดยเฉพาะที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยนะมันต้องได้มาตรฐานนี่นะฮะ ก็อารมณ์อย่างเงี้ย เพื่อนๆชาวผู้ปฏิบัติการทั้งหลายนะฮะหน่วยปฏิบัติการทั้งหลายนะ โดยเฉพาะที่ต้องรับช่วงต่อจาก P-Horse รับช่วงต่อจากรถ ambulance ที่วิ่งไปเอาเนี่ย จะมองหาคุณภาพหามาตรฐานด้วยกันยังไง ถ้าขยับ ไปด้วยกัน ยอมรับแล้วก็ตั้งวงแล้วก็เคลื่อนตัวไปสู่คุณภาพมาตรฐานด้วยกันได้นั่นคือความคาดหวัง